ตีมอนโดนแต่เลือดไม่ลด <laughs> ตีมอนโดนแต่เลือดไม่ลด แบทเข้าไปดิ <laughs> ปากเลือดไม่ลดเลยนะครับ คือตอนนี้มันมีบั๊กใหม่นะ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์มัน delay หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนผมไหมนะ คือ bash เข้าไปครับเลือดเต็มอยู่เลยครับ Evil Do It นะ bash เข้าไปครับกากอยเลือดเต็มเท่าเดิม <laughs> ตี 3-4 ทีนะ ปกติมันน่าจะ2 ทีตายนะ ปาก หรือว่ามันเป็นอมตะช่วงแรกก่อนนะครับ ขนาดเอา Crusader มายืนเดินตามนะครับ ชิวเชนชิวมูแรงใส่ด้วยนะ กี่ทีตายวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้วันเสาร์นะ คนเล่นเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ map นี้ผมมา map นี้ map นี้คนเล่น คนไม่ค่อยเยอะนะเพราะเข้ามามันจะโดนลุมตายนะครับ ตอนแรกไปเก็บ ปังนะ ปังคนเยอะมากครับ ปังก็ตี แบทไปก็เลือดไม่ลดนะ แบทตั้งหลายทีกว่าจะตายนะครับ ปาก เนี่ยดูดิตีแล้วเลือดไม่ลดอ่ะ เพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนผมไหมครับ ถ้าเจอแล้วช่วยแจ้งหน่อยเนาะว่าเราต้องแก้ไขยังไงนะครับ พอดีผม กำลัง อัปเกรดไอ้ดาบตัวนี้นะ นาแกนนะครับ แล้วมันต้องใช้ ไซฟ้านะ ใช้ตั้ง 450 อันนะครับ แล้วก็ใช้ Memory Gem เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา อัพเรื่องการหา Memory Gem นะครับ ว่าต้องทำไงนะ แต่แบบนี้ถ้ามาเราจะเลือกตีเฉพาะ Dark Piece ที่มัน drop ไฟ drop ไอตัวนี้ไม่ได้ drop ไอตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องตีทั้งหมดนะ ไม่งั้นโดนลุมตายนะ ไซฟ้ามัน drop เฉพาะ Dark Piece นะครับ แต่ขยะของ Evil Do It หรือตัวอื่นใน map นี้ก็แพงอยู่นะ ก็เลยต้องตั้งค่าเป็นโจมตีทั้งหมดไปนะครับ ผมลองเลือกโจมตีเฉพาะ Dark Piece ละตาย <laughs> เหมือนว่าโดนลุมตายเลยนะครับ นี่ก็เลยเอา Crusader มาช่วยเก็บเลเวลนะ ปั๊มไปด้วยกันเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมแจ้งบั๊กอีกดีนะว่าตีมอนแล้วเลือดไม่ลด <laughs> ตีเลือดไม่ลดเนี่ย แบทไปตั้ง 30,000 เลือดเต็มอะเนี่ยแบทไปเลือดเต็มอยู่เลยครับ ไม่รู้ดิผมเห็นคนเติมเงินเยอะมากนะสุ่มกาชาไอชุดเทพเนี่ยบางคนเติม 2-3 หมื่นนะกว่าจะได้ปีกนะครับ เงินส่วนนี้เขาน่าจะเอาไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์นะให้ไม่ lag นะนี่โคตร lag เลยนะครับเนี่ย ตีไปแล้วเลือดเท่าเดิม <laughs> หยุดคลิปก่อนดีกว่านะครับเซ็งนะ ไม่รู้เดี๋ยวมันอาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์มันวันหยุดนะวันเด็กอะไรเงี้ยเด็กมันน่าจะเล่นกันเยอะนะครับถ้าวันธรรมดาเมื่อวานผมไม่เจอนะผมเพิ่งมาเจอวันเนี้ย ก็ถ้าใครเซ็งๆก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ